คุณดาว
พี่เดือนล่ะคะ
อยู่ข้างบนห้องค่ะ คุณดาวเห็นตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านแล้วใช่ไหมคะ
พี่เดือนคะ พี่เดือน
น้องดาว เข้ามาข้างในก่อน น้องดาวรู้เรื่อง
ดาวทราบเรื่องหมดแล้วล่ะค่ะ ดาวถึงได้กลับมา ดาวเห็นมีตำรวจอยู่หน้าบ้าน
เขามาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัย ลูกน้องเสียเนี่ย หนีไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน รวมถึงแมวด้วย พี่ไม่รู้เลยว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ดาวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยว น้องดาวอยู่ตรงนั้นเนี่ย รู้อะไรนะ เล่าให้พี่ฟังได้ไหม
ก็มี เท่าที่พี่เดือนรู้นั่นแหละค่ะ
แต่ในตาน้องดาวเนี่ย มันบอกว่ามีอะไรมากกว่านั้นนะ บอกพี่มาเถอะนะ พี่รับได้ทุกอย่าง คงไม่มีอะไรนะ แย่ไปกว่าสิ่งที่พี่เจอตอนนี้หรอก
ถ้าพี่เดือนอยากจะรู้จริงๆ ดาวก็จะเล่าให้ฟังค่ะ นี่ค่ะพี่เดือน
ขอบใจจ้ะ น้องดาวโทรหาพอหรือยัง
ดาวโทรไปครั้งเดียวค่ะ ดาวไม่อยากรบกวนเขา มะรืนนี้เนี่ยดาวจะกลับไปทำงานแล้วนะคะ
ดีจ้ะ อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยมันน่าเบื่อ
พี่เดือนจะไปกับดาวไหมคะ
ไม่ละ พี่ไปไหนไม่ค่อยสะดวกอะ
ดิ้นแรงจัง
แกอาภัพเนาะ มีพ่อก็เหมือนไม่มี
ไม่เอานะพี่เดือน
แต่ถ้าให้เลือกได้เนี่ย พี่ก็ขอเลือกแบบนี้ดีกว่า
BUGABOO อินเตอร์